อันนี้ก็
เวลา ปิดโทรศัพท์ก่อนเลยอ่ะ
ครับ
ข้ามข้ามสะพานกวดตกน้ำ
ครับ เนี่ยจะจะจานข้ามไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเดินตัว นี่กำลังเดินข้ามสะพานที่ผมข้ามตะวานะครับ ไปก่อย นะครับ สะพานเนี่ยครับ หมามกับข้ามเลย นี่กำลังจะขึ้นไปในเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ
อืมอืม อืม มันไปหนึ่ง อภิวาทนาสีเรสเนจังวุธา ปจายโนจตารโอธรรมวะ ทันติอายุโนสุขังวะลัง โอ้ย
นี่ครับ นี่บรรยากาศหมู่บ้านตอนเช้านะครับ ครับ ชาวบ้านก็ล้อใส่บาตรนะครับ ได้ยินเสียง อ่า
อภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุโนสุขังพลัง ที่ไหนวะเนี่ย ขอน้ำอ่ะ น้าหอยมา
ข้างหน้าก็เป็นกับล้อใส่นะครับ
อ๋อ
<laughs>
อ่ะติดอยู่
เออไปให้ไป
อืม
เนี่ยจิตดิกมันได้จิตอ่ะ
เออ มา ผม ต่อเลย อภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏ ทันติอายุโนสุขังพลัง ที่ไหนวะนี่
กูน้านะคะ
อ๋อผูกนะของไปหกเก้านะ อ่าโอ้ได้กินนานละ น้ำไม่ออกละ เนาะ น้ำมาก อภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุโนสุขังพลัง
ครับ เดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับระหว่างหมู่บ้านก็มีชาวบ้านเป็น นับถือศาสนาพุทธนะครับ แล้วก็ ครับเข้ามาใน หมู่บ้าน เห็นแล้วชื่นใจขนาดครับ ที่เป็นถึงแม้อยู่บนดอยเพิ่นก็อยู่มีใจบุญใจกุศลทำบุญสุนทานนะครับ
โอ้มันได้ใส่เสื้อไง
ยังไม่ได้กลับแต่ครับ วันนี้เดี๋ยวอย่าติดรถเปิดไฟ <laughs> น่าอย่างกินครับ ตื่นเจ้าเหมือนกันนะครับ
เส
ตื่นเจ้า
ครับ ตื่นเจ้าเหมือนกันโลกครับ
ไม่หรอก นี่ใส่เสื้อมันมันมันใส่กันได้เนาะ
มาใส่กันได้
ครับ <laughs> นั่นแหละ
พ่อลำไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อันนี้ไม่ได้นะถ้าไม่ได้ใส่บาตรให้
อ่า ฮะได้กลับนะฮะ
ไม่ได้ใส่บาตรนี่ให้นะ
เอ อ
จัง
อืม
เออ
มามามาที่ไหนมาละเนี่ยตุ้น
มาเลยที่ไหนกัน อาภิวาทนาเสเอสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุอนุโมทนาสาธุเนอวันนี้ขอฮื้อรวยๆ
ออกมานี่นะ
<laughs> ครับปิกแล้วนี่แหละครับ ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวตู้ปีไปจะปิดกับ
เอารถใหญ่มาเลย
ตื่นเจ้าแล้วครับ อ่า อ่า
อภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวา ทันติอายุวันโนสุขัง
ครับ มีคลิป คลิป แม่เจ้าก็ขอ ที่แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ